ปลาเกล็ดขาวกรอบสามรสจากทิศทางไทย อร่อยกลมกล่อม เค็มหวาน เผ็ดสดใหม่ คัดสรรคุณภาพตัวใหญ่ๆ สองร้อย กรัมราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สอบถามได้เลยที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ ได้เลยค่ะ
มาเปิดประเด็นกันค่ะ เรียกว่างานนี้ใส่กันยับ เซียนแว่นค่ะก็มีการขุดลึกแฉผู้สมัครสสก้าวไกลเชียงราย ชอบเหยียดคนเสื้อแดงที่ออกมาไล่ประยุทธ์ เพราะผลประโยชน์ทางธุรกิจค่ะกำลังกลายเป็นประเด็นสุดร้อนแรงค่ะ เมื่อผู้ที่ให้การสนับสนุนการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นแอมมี่แกนนำราษฎร หรือว่าเฮียบุ้งท่อน้ำเลี้ยง ได้มีการออกมาแฉพรรคเพื่อไทย ว่ามีการสนับสนุนเรื่องเงินทุนทุกการชุมนุม รวมถึงยังได้มีการส่งเด็กในโครงการ The Change Maker ซึ่งเป็นโครงการเยาวชนของพรรคเพื่อไทย เข้าไปอยู่เบื้องหลังการจัดม็อบ ทำให้พรรคเพื่อไทยค่ะเริ่มนั่งไม่ติด เพราะมีสิทธิ์ส่งเรื่องให้กกต.ตรวจสอบได้ ต่อมาทางด้านของพรรคก้าวไกลค่ะก็เริ่มโดนฝ่ายสนับสนุนเสื้อแดงออกมาแฉเป็นการเอาคืนบ้าง เมื่อทางด้านของนายสราวุธกุลมธุรพจน์ หรือว่าเซียนแว่นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในพื้นที่จังหวัดเชียงราย อดีตแกนนำของม็อบกลุ่มราษฎรได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เล่นงานผู้สมัครสสก้าวไกลเชียงราย ในทำนองว่าที่แท้จริงแล้ว ผู้สมัครคนดังกล่าวนั้นที่ออกมาไล่นายก แท้จริงแค่เสียผลประโยชน์ทางธุรกิจ โดยมีรายละเอียดว่า อ้าว ไหนบอกตาสว่างนานแล้ว รู้นานแล้วว่าเสื้อแดงไม่ใช่คนไม่ดี ปี สองพันยี่สิบ ยังมีการโพสต์ด่าเสื้อแดงอยู่เลย ตนอยากได้หลักฐานที่เสื้อแดงยุให้ผู้บริสุทธิ์ก่อความรุนแรงจังเลย สรุปปี สองพันยี่สิบ ก็ยังเป็นสลิ่มอยู่ พอมาสมัครสสพรรคส้มพรรคก้าวไกลของเชียงราย พรรคก้าวไกล กลายเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไปซะงั้น หรือจริงๆแล้วคุณแค่เกลียดประยุทธ์ที่ทำให้ธุรกิจคุณได้รับผลกระทบด้วยแค่นั้น คุณไม่ชอบแกนนำเสื้อแดง นั่นปัญหาของคุณ แต่ระวังส้นเท้าของคนเสื้อแดงเชียงรายบ้างนะ คนเสื้อแดงเชียงรายรักพี่ณัฐวุฒิทุกคนนอกจากนี้นายสราวุธค่ะก็ยังได้มีการโพสต์ภาพและข้อความของผู้สมัครคนดังกล่าว ครั้งเมื่อมีการลงพื้นที่ โดยผู้สมัครคนดังกล่าวค่ะได้มีการโพสต์ข้อความประมาณว่า ตนคิดถูกไหมมาช่วยงานพรรคเนี่ย พวกคุณเคยเห็นตนเดินขนาดนี้ไหม ปกติบันไดชั้นเดียวตนยังใช้ลิฟต์เลย ก็ทำให้หลายๆคนค่ะถึงกับอึ้งว่านี่หรือคือความคิดของผู้สมัครเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือความเดือดร้อนของประชาชน นั้นเหมาะสมแล้วจริงๆหรือไม่
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทย